เรื่องของสัตว์ที่ออกมาจากป่าแล้ว
อืม
ไปต่อเลย
ไปเลย
ช้าง
ตัวไหน
ช้างที่เป็นช้าง
ช้าง
อ่ะ
ช้างออกจากป่ามาไล่เด็กที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในบ้านค่ะ
โอ้โห
โอ๊ย
อุ้ยกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ
ช้างบุกนี่จริงอ่ะ
เออ
เด็กกระเจิงเลยครับ
จริงตัวใครตัวมันอะ
ต้อง วิ่งหนีเลยค่ะ
อืม
ช้างเนี่ยออกมาจากป่านะคะเขาชื่อว่าพลายงาเดียว
พลายงาเดียว
เห็นไหมเขามีแค่ด้านขวา
เออเออใช่
เออจริงด้วย
ด้านซ้ายหาย
โอ
เอาเวรกรรม
้
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็น
<laughs> ครับ
สิบสองพฤษภาคมที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ให้หลายคนเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์
อืม
เขาบอกว่าช้างตัวนี้ชอบเข้ามาในหมู่บ้านมาหากินมาทำลายข้าวของของชาวบ้าน
โอ้โฮ
อืม
ก่อนหน้านี้นะ
ยังไงครับ
เหยียบคนตายไปแล้วสองคน
เฮ้ยอันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะ
อ้าว
อันนี้เรื่องจริง
ผมว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องลงมาดูแลแล้วนะเพราะดูท่าทางมันดุร้ายนะเนี่ย
และเขา ใช่ค่ะเขาบอกว่าเจ้าพลายงาเดียวมีลักษณะผสมระหว่างช้างป่ากับช้างบ้าน
อืม อืม นั่นหมายความว่า
เขาคุ้นชินกับคน
เออ
ก็น่าจะมีคนเลี้ยงเอาไว้ถูกไหม
เขา เขาวิ่งเข้าหาคนแบบนี้
เออ
ลักษณะเขาไม่กลัวคนเลย
เออ
เออ
และทีนี้ไล่ก็ไม่ไป
นั่นไง
เออ
เขาคุ้นชินกับคน
เราก็จัดการยาก
คือเขาสันนิษฐานเอาไว้อะนะข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วกันเขาบอกว่าช้างตัวนี้ขออนุญาตเรียกตัวแล้วกันมัน
ค่ะ
ช้างป่า
อาจจะครึ่งครึ่งป่าครึ่งบ้าน
ใช่ ใช่
<chuckles> คือเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเคยเลี้ยงมันแล้วก็เอาไปปล่อยไปปล่อยในป่าถูกไหมสุภัสราแต่ด้วยความที่ว่ามันยังมีสัญชาตญาณอยู่อ่ะมันก็เนี่ยป้วนเปี้ยนหาของกินอยู่ปะปนอยู่กับมนุษย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับมาหาคนใหม่
แบบเนี้ย มันยังคุ้นอยู่กับคนไง
ลักษณะความเก่งของการการหาอาหารเนี่ยอาจจะไม่เท่าช้างป่า
เออ อ่
อ่
เอ
า
าก็เลยต้องกลับมาพึ่งคน
อ ใช่
ใช่
นั่นไง
แต่พอมันกลับมามันไม่ได้มาแบบน่ารักไง
มันมันสัญชาตญาณสัตว์ป่ามาแล้ว
เออ
เออใช่มันเป็น
ทีเนี้ย
อ่ะ
อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่
เออ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ให้ดูแลด้วยค่ะ
อืม
อืมวิธีสังเกตเวลาช้างโมโห
อืม เออเออมีไหมมีไหม
หูหูกลางหูกลางหางตั้ง
เออ
เออ
กำลังสังเกตอยู่
อา
ใช่ก็เพิ่งสังเกตช้างตัวเมื่อสักครู่ไหมหางมันชี้เลยอ่ะ
เออใช่
อ๋อเหรอ
เออ
ๆๆๆๆอย่าคิดว่ามันมาเล่นนะมันมาแบบ
อืม
อุ้ยต้องจริงจังก็ต้องสังเกตเอาไว้แล้วก็ป้อง
จริงจังนะ เออ
น่ากลัว
กันเอาไว้
ครับ
ไปดูต่อ